นายณรงค์ บุญบรรเจิดศรี นายกเทศมนตรีเมืองสัตหีบ ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองสัตหีบ เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นำเครื่องพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด-19 แบบสะพายหลัง และรถหมอกพ่นควันออกพ่นรอบตลาดเช้าสัตหีบ ตลาดสหชัย ตลาดชุมชน ซอยชายโสด ชุมชนซอยธรรมวิทยา ตลาดสัตหีบ วัดสัตหีบ และบริเวณใกล้เคียง เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด-19 หลังจากมีการพบผู้ติดเชื้อโควิด-19 คลัสเตอร์ตลาดเช้าสัตหีบจำนวนมาก และส่งตัวเข้ารักษากักตัวตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข โดยวันนี้มียอดผู้ติดเชื้อรายใหม่บวกเพิ่มขึ้นมา100กว่าราย ทำให้ 5 วันที่ผ่านมาของสัตหีบมียอดผู้ติดเชื้อจำนวนมาก และคงจะมีเพิ่มอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งลงพื้นที่ค้นหาเชิงรุกสำหรับผู้ติดเชื้อ และสกัดไม่ให้เชื้อแพร่กระจายเป็นวงกว้าง นายณรงค์ บุญบรรเจิดศรี นายกเทศมนตรีเมืองสัตหีบมีความห่วงใยพี่น้องประชาชน จึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่นำเครื่องพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัส และรถพ่นหมอกควันออกพ่นตามจุดเสี่ยงต่างๆ
ได้เล็งเห็นความสำคัญของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวสัตหีบ
บาลออกมาช่วยเหลือประชาชน
ก็ดีค่ะ
เป็นไงครับตอนนี้ติดเยอะไหมครับ
ก็ 3-4 คนค่ะเยอะมากเลย
แล้ววันนี้เทศบาลมาพ่นรู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีขึ้น นะมันจะได้ไม่ต้องกลัวอะไรเนาะ
ดีใจอ่ะ
ดีใจอ่ะ
ครับ
ในซอยน้ำฉีดที่หน่อยกลัวมากเลย เพราะบ้านติดอยู่กับเขาไง เป็นห้องแถวที่แต่มันติดกัน
ไม่มี
ครับ
มันไปอยู่ที่ร้านกันเต็มเลย
ครับป้า
ตรงหน้าดับเพลิงอะนะ
ครับครับ
มีอยู่ร้านหัวมุม
อ๋อครับครับ
เด็กมันไป 20-30 คนมันไปนั่งที่ร้าน
ครับคุณป้า
อยากให้พ่นยา
อ๋อได้ครับเดี๋ยวร้านจัดการให้เดี๋ยวร้านจัดการให้ครับ
ยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด-19 นะครับพ่นน้ำยาให้กับพี่น้องทางเทศบาลเมืองสัตหีบรวมไปถึง พี่น้องประชาชนที่ตากเสื้อผ้าเอาไว้นะครับกรุณาเก็บสินค้าของ
นั่นมันอยู่ยาวเลย
นั่งอยู่ข้างหน้านี่
ใช่ครับแล้วแม่ก็ออกมา